การสร้างธุรกิจ นะครับที่มั่นคงยั่งยืนเป็นไปได้ และอยู่บนพื้นฐานความจริง ตลอดระยะเวลา ยี่สิบหก ปีที่ผมเกิดมาแล้วก็ต้องบอกว่า เติบโตมากับธุรกิจเครือข่ายหรือว่า Network Marketing เนี่ย เราซึมซับนะครับเราได้เห็นประสบการณ์หลายๆอย่างตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อ มันทำให้เรารู้สึกว่า ผู้คนที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้เนี่ยนะครับหลายๆคน นะครับมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อธุรกิจนี้ หลายๆคนบาดเจ็บกับธุรกิจนี้ ความฝันผมมีอยู่อย่างหนึ่งครับ ผมอยากทำให้ อุตสาหกรรมนี้เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยทั้งประเทศ สำหรับผมมันไม่ควรมีใครบาดเจ็บจากธุรกิจนี้
เราไม่ใช่แค่จะปลูกฝังกันในครอบครัวฝ่ายผู้บริหารว่าธุรกิจนี้นะเราต้องส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้แต่ไม่เราไม่ใช่แค่แค่เพียงแค่นั้นนะครับเราเองต้องการปลูกฝังแนวความคิดตรงนี้เนี่ยไปยัง ครอบครัวสมาชิกซึ่งปัจจุบันเราเองก็มี แบบอย่างนะครับของครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มมาทำธุรกิจ Happy MPM แล้วก็ได้เริ่มส่งต่อธุรกิจที่เขาสร้างไว้เนี่ยให้กับ เจเนอเรชันที่สองเหมือนกับผู้บริหารนะครับต้องบอกว่าเรามีแบบอย่างที่แบบนี้เนี่ยนะครับอยู่ตามทุกภูมิภาคนะครับรวมไปถึงนะครับการส่งต่อความมั่นคงเนี่ยเราไม่ได้นึกถึงแค่การส่งต่อจากคนในครอบครัวอย่างเดียวนะครับ สมาชิกของเราก็สามารถส่งต่อไปให้กับผู้หวังส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆนะครับที่เราชวนเขาเข้ามาสู่ ธุรกิจเครือข่ายของเราได้
เครือข่ายผมอยากเรียนทุกท่านอย่างนี้ว่าธุรกิจเครือข่าย จะยังคงอยู่บนโลกใบนี้ไปอีกนานครับ ตราบใดที่คนยังมีปัญหาสุขภาพตราบใดที่คนยังต้องการชีวิตที่ดีขึ้นธุรกิจเครือข่ายยังคงอยู่บนโลกใบนี้ไปอีกร้อยปีหลายหลายร้อยปี นั่นแปลว่าคำว่า heritage ของผมเนี่ยไม่ได้จบแค่รุ่นเรา สิ่งที่เราสองคนกำลังทำในปัจจุบันนี้ คือการที่เราทำให้มั่นใจว่า Happy MPM ในวันที่เราไม่อยู่ Happy MPM ยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่มีเรา นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างในการทำงานของเราในวันนี้ไม่ใช่แค่รุ่นเรานะเราสองคนไม่ได้มองแค่รุ่นที่สองนะเรามองไปถึงรุ่นที่สาม ในวันที่เราไม่อยู่ Happy MPM ยังคงต้องเติบโตได้
เอ่อปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่เราก้าวเข้ามาเป็นผู้บริหารเราได้เห็น เอ่อคำพูดนะครับของคนในในสังคมไทยเยอะมากว่าเอ่อธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่ขายฝันมั่งนะครับเพ้อฝันมั่งเอ่อมีการลงทุนนะครับต้องชักชวนคนมาลงทุนนะครับเราเองก็เลยเอ่อเห็นตรงนี้แหละเป็น pain point นะครับเราเลยอยากทำให้เอ่อธุรกิจเราเนี่ยนะครับนำเสนอทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงและเป็นไปได้ ถูกกันมาเกือบสามปีจนวันนี้ระบบของเราเนี่ยทั้งการขายขายผู้บริโภคนะครับการสร้างนักขายเนี่ยมันตกผลึกแล้วมันก็พร้อมทะยานไปกับสมาชิกนะครับเราเองก็เลยมาตั้งเป้ากันใหม่ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับเรากับสมาชิกเนี่ยจะจับมือกันสร้างยอดขายไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านบาทในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของทุกสาขาที่เรามี